สวัสดีค่ะแนนเองค่ะวันนี้ก็ จะมาอัปเดต ว่ากระเทยเป็นสิวหรือว่าการใช้ชีวิตของกระเทยนี่มันลำบากขนาดไหนแต่ละวันอันนี้ก็คือเพิ่งตื่นมาตื่นนอนมาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเดี๋ยวจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ว่าจะตื่นขึ้นมา ทำอะไรบ้างรวมไปถึงอันนี้คืออาจจะตรงกับวันทำงานเล็กๆหรือว่าอาจจะเป็นวันหยุดนะคะ คือขั้นตอนแรกแนนจะก่อนไป อาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าจะใช้เช็ดหน้าด้วยไบโอเดอร์มาก่อนนะคะ เดี๋ยวคอยดูกัน เช็ดหน้า เช็ดหน้าเสร็จแล้วนะคะก็จะอันนี้ก็คือเช็ดเสร็จแล้วต่อไปก็จะขอลงเป็น Salicylic Acid ที่มา ที่ช่วยให้ สิวอักเสบพวกนี้หายไปนะคะแนนใช้เป็นของหมอนะคะ วิธีใช้ Salicylic Acid ของที่แนนใช้ประจำก็คือ จะทาไว้ทิ้งไว้5นาทีแล้วก็ค่อยไปล้างหน้านะคะ ค่ะก็ทา Salicylic Acid เรียบร้อยแล้วอันนี้จะพูดไม่ถูกนะคะแล้วก็มาถึงเรื่องผมนะคะคือถ้าจะสระผมเนี่ยแนนจะ ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะหมักผมไว้ก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอดีเลยคือตอนนี้ Salicylic Acid เนี่ยก็เอาแนนไม่อยู่แล้วนะคะว่า5นาทีเนี่ยฉันไม่ได้เกิดอาการแพ้อะไรขึ้นมาฉันก็ หมักพร้อมกับน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ไปล้างออกทีเดียวเลย Salicylic Acid อ๋อไม่ใช่ก็ช่างมันเถอะนะคะปล่อยมันไปค่ะ เนี่ยค่ะของคลินิกหมอสิตาวันหรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะไปซื้อตาม คลินิกไม่ใช่ร้านยาเนี่ยก็มีนะพวกเป็นแสกอะไรแบบนี้ค่ะ Salicylic Acid ช่างแม่งเลยนะดิฉันไม่พูดแล้วค่ะน้ำมันมะพร้าวแนนก็จะใช้ของ ที่ซื้อมาจากวสันต์ พอดีมันลดราคาด้วยค่ะตอนที่แนนซื้อคือ ถ้าราคาปกติ220 บาท1อันแต่ว่าวันนั้นก็คือ2อันก็คือ299 บาทก็เลยซื้อมาใช้ดีคือใช้ทาได้ทั้งตัวคนที่มีผิวแห้งแม่ คนที่มีผิวแห้งแล้วก็ทาได้ทั้งตัวเลยค่ะ รู้จักน้ำมันมะพร้าวตัวนี้มาจากคุณแม่คุณแม่มือแตกมือลอกมากผิวแห้งมากแล้วก็หน้าคุณแม่ก็เหี่ยวแล้วก็คุณแม่ก็ใช้ตัวนี้มาก็เลยหน้า บางวันแนนก็ทาน้ำมันมะพร้าวนะที่หน้าเพราะว่าเหมือนมันจะลบรอยแดงรอยดำได้ดีอะค่ะเดี๋ยวจะใช้น้ำมันมะพร้าวใช้ยังไงอะลองเทสดูกัน ตัวนี้จะหอมเหมือนขนมนะคะ ก็ไม่ได้มีกลิ่นอะไร แบบนี้ค่ะก็ใส่ลงไป คนที่มันผมหยาบแล้วก็แห้งแตกปลายมาก แนะนำเลยแล้วแบบว่าโอ้ฟูฟ่องสยองเกล้าเนี่ยแนะนำเลยค่ะ ใช้แล้วรับรองดีแน่นอน มันเป็น จะบอกว่ากินก็ได้ตัวน้ำมันมะพร้าวตัวนี้มันเป็นโมเลกุลที่เป็นไขมันที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมาก ซึ่งร่างกายเราถามว่ามันจะอ้วนไหมไม่นะ คือ มันดีอะค่ะ เพื่อนๆก็ลอง search Google ดูว่ามันดีต่อเรื่องอะไรบ้าง คนที่ต้องการลดพุงลดอะไรกินน้ำมันมะพร้าวได้ ผมนี่ก็ดีมาก จะเป็นเวลาสระออกมาผมจะเรียงเส้นแบบสวยแล้วก็ทำผมตรงมากขึ้น คือวิธีใช้ของแนนก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วที่เหลือแนนก็จะมาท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 าแบบนี้ ทำให้ผิวเรามันจะดีมากขึ้นนะ เดี๋ยวถ้าล้างหน้าแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าออกทาอะไรบ้าง สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวล้างหน้ากันแล้ว บ๊ายบาย เคยลืมบอกว่ากินยาอะไรมั่งตอนเช้าก็จะมีเป็นกินยาแคปซูลแบบนี้นะคะ เป็นยาแก้อักเสบสิวที่เกิดขึ้นจากสิว มันจะเป็นสิวช่วงนี้ไม่แน่ใจว่ามันเกิดที่อะไรสงสัยก็คงเป็นการแพ้สเตียรอยด์พวกนี้นะคะ แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้น กินยาแก้อักเสบไปด้วย แล้วก็ยาจะกิน2ตัวนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็คือยาแก้อักเสบตัวนี้1เม็ด แล้วก็จะเป็นยาแก้หนังศีรษะ หนังศีรษะนี่ก็จะเป็นเกล็ด ซึ่งโรคนี้มันจะไม่หายต้องกินยาติดต่อ แต่ถ้าเกิดตอนไหนที่แนนหายดีแล้วแนนก็จะไม่ค่อยกินยา แล้วก็จะมากินต่อเนื่องก็ตอนที่มันเริ่มจะมีอาการขึ้นมานะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นคลิปที่หลังจากอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวค่อยไว้เจอกันคลิปหน้าว่า ชีวิต กระเทยว่าต้องยากลำบากแค่ไหนต้องทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ and share นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ